โย่ สวัสดีครับ มาอีกแล้ว Rolls Channel ในช่วงโลปล่อยของนะครับ ก็มี BMX มาเสนออีกแล้ว ก็ช่วงนี้จะเห็นผมปล่อยของเยอะนะเพราะไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่าแม่งโควิด แต่เดี๋ยวจะมีคลิปรถผมเองที่เพิ่งทำใหม่เนาะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเสร็จวันไหน เดี๋ยวรีบตัดลงให้นะ แล้วก็ไปเล่นกันสวนชำนาญเนาะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ด้วยก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ก็ระวังตัวรักษาสุขภาพด้วยนะครับ มา ในช่วงโลปล่อยของวันนี้ อยู่กับแบรนด์ FITBIKE BMX เน้นย้ำนะ เป็นมือสอง แต่ สภาพนี่โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ ไม่รู้จะติตรงไหน แต่ถ้าถามว่าเรื่องรอย ไอ้เหี้ยมือสองอ่ะ รอยแม่งมีอยู่แล้วเว้ย ถึงคุณซื้อมือหนึ่งไปอ่ะ ขอได้ได้ปั่นแค่วันเดียวอย่างเงี้ยก็มีรอยเว้ย ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องรอยคันนี้เลยครับจบ Full CrMo ทั้งคัน FitBike เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแบรนด์ FitBike นะ ปุ้ม จัดไปนั่นแหละ แบรนด์เมกานะเว้ย FitBike BMX อ่าอันนี้เป็น complete full CrMo ทั้งคันนะครับ อ่า ยาวความยาวของ frame นะ ก็ ยี่สิบจุดห้า ขาปั่นก็ full CrMo สามชิ้น ขาปั่นสามชิ้น ใบจาน เป็นใบจานเหล็กนะครับ แม่งแบบ ซี เอ็น ซี มาอย่างสวย เป็นรูปไอ้โลโก้ของแบรนด์เขาเลย FitBike เนาะ น่าจะ ยี่สิบห้า ฟันนะครับ ดุมหลัง คอกเก้า เป็นแบริ่งหมดเลย ดุมหน้าก็แบริ่งนะครับ เป็นแกน อย่างเฟี้ยว แล้วดูยางดิ อันนี้ยางไม่ใช่ของฟิตนะ น่าจะเป็นยางแต่งของแบรนด์อะไรไม่รู้ผมจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ดูยางก่อน เย็ดเข้อย่างเท่ เป็นไง ลายทหารที่มันอยู่ประมาณแบบอยู่หิมะนั่นแหละ stem มาดูที่ stem ดีกว่า Top Load สกรีนเลย เอ้ยมันยิงเลเซอร์เลยเป็น FitBike แฮนด์ก็ full CrMo สูงอยู่ ใหญ่อยู่อะดูทรง แฮนด์ แปดจุดสองห้า อาจจะดูว่าเล็กนะ แต่ดูดิ ดูจริงๆอ่ะ ใหญ่ยาวด้วย ถ้า ถ้า ถ้ามีแหวนรองคอหน่อยก็เสริมขึ้นมาอยากได้ยาวๆ อยากได้สูงๆกันเนาะ แต่นี่ก็เฟี้ยวแล้วล่ะ สำหรับสเปคนี้แต่งนะครับ ตะเกียบก็ full CrMo อ่า มาดูที่คอเป็นลูกปืน integrate แล้วนะ เป็นคอ integrate แล้วเรียบร้อย แล้วกระโหลกก็เหมือนกันเป็น mid บี บี เนาะ เป็นลูกปืนตลับอะลูกปืนแบริ่ง คันนี้ก็จะมีเป๊กแถมให้นะครับ ข้างหนึ่ง หน้าหลัง นี่อย่างเฟี้ยว สภาพเป็นไง โอเคไหม ก็ดูจากเสียงดุม นี่ เสียงดุมโอเค ปั่นได้ เป็นไง ยางนี่อ้วนๆเลยนะ สองจุดสี่ สองจุดสี่ นี่ใหญ่แบบใหญ่เกือบใหญ่สุดแล้วนะ มีใหญ่สุดที่ สองจุดห้า แต่เขาก็ไม่ฮิตกันนะ ส่วนใหญ่นี่ใหญ่สุดนี่ สองจุดสี่ นี่กำลังเฟี้ยวๆเลยกำลังอ้วนกำลังเล่นสบาย เท่ๆเลย ลายทหาร บันได Odyssey ครับ อย่างดี เหนียวๆเลย บันไดแต่งนะครับ ดูที่น้ำหนักกันดีกว่า น่าจะประมาณ สิบเอ็ด โลครับ สิบเอ็ด โลนิดๆ อาจจะ สิบเอ็ด โลประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ในใต้คลิปนะครับ ข้อมูลของรถคันนี้สเปคเป็นยังไง อะไรเท่าไหร่ นี่นะครับ มีแต่งมาก็มีปลอกแฮนด์เขานะครับ อย่างเฟี้ยวยังใหม่อยู่เลย ยังใหม่อยู่เลยนะ แล้วก็ที่ผมจะบอกก็คือได้จากเจ้าของเก่ามา มันมีแฮนด์ด้านซ้าย เนี่ย ตกมา ตกมานิดหน่อยเพราะผม ผมปั่นผมรู้ ผมต้องลองก่อน ถ้าเป็นมือสองอะเนาะ ดีไม่ดีไง ต้องมาบอกกันเนาะ เราจริงใจกับลูกค้าเว้ย มา เราจริงใจต่อแก๊งๆทุกคนนะ มาต่อดีกว่า อันนี้ผมดัดคืนให้ละ ดัดคืนให้ถามว่าแม่งจะเป๊ะ จะเป๊ะแม่งเหมือนแบบ ไอ้นี่เลยไหม ถามว่าเป๊ะไหมไอ้เหี้ยมันความรู้สึกกูมัน มันก็ดีที่สุดแล้วล่ะ แต่อาจจะเป๊ะแบบองศาเหมือนเดิมนะมันไม่มีเหมือนเดิมหรอกเว้ย แต่เราก็บอกตรงๆ เนาะ แต่แฮนด์นะแม่ง full CrMo อยู่แล้วแหละ ทั้งคันเลยดีกว่า full CrMo เฟรม ตะเกียบ ขาปั่น จับโยนมาก็ไม่พังเว้ย เชื่อกูเหอะ แล้วมันถูกๆไงหมื่นต้นๆ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวบอกราคาให้ฟัง เนาะ โซ่นี่แม่งเป็นครึ่งข้อแล้วนะ เป็นโซ่ half link นะจ๊ะ เป็นโซ่ครึ่งข้อ ถามว่ามันดียังไง มันปั่นแบบ ปั่นไปแรงๆอ่ะ ไม่มีขาดเนาะ จะต่างกับโซ่ธรรมดา นี่แหละสำคัญ ผมเคยไงปั่นแบบแรงๆไปแล้วแบบโซ่ธรรมดานะ บุ๊กเจ็บเล่นท่าอีกรอบเต็มไปซะ เข่าเคิร์อะ อ่ะ โซ่แต่ง half link เนาะ ไอ้เบาะก็ยังดูดีอยู่นะ เป็น Pivotal สองชิ้น เบาะนะครับ ตรงหลังอานก็มีสกรีนว่า ฟิตไบค์เหมือนกัน เนาะ ที่ผมลองปั่นมามีเสียงแก๊บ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 คืออะไร ซีลวดเห็นไหม ซีลวด อ่อนไปหน่อยนึง ไม่รู้ว่าซี่ลวดหน้าหรือซี่ลวดหลังแต่ผมจับได้ผมจำได้ว่าลองโดดดูมันแก๊บแก๊บแก๊บถ้าซื้อไปแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ๊ะพี่ตรงนี้ทำไมมันดังว่ามันดังอะไรเนี่ยนู่นนี่นั่น ซี่ลวดครับไม่ต้องห่วง อันเนี้ยตอนเนี้ยผมไม่มีที่ขันซี่ลวดเพราะที่ขันที่ลวดผมแม่งหายไปไหนไม่รู้ผมจะขันให้ แต่ถ้าคนเอาที่เอาไปอ่ะมีความรู้เรื่องจักรยานหรือเรื่องมอไซค์นิดๆหน่อยๆอ่ะ แม่งไปไปลองตั้งดู จริงๆมันตรงอยู่แล้วนะล้ออ่ะ เห็นปะ หน้าหลังเลย เห็นปะ มันตรงอยู่แล้วแค่ไปอัด อันที่มัน อ่อนอ่ะเอาเอา step ชาวบ้านเลยดีกว่าอย่างผมอ่ะเมื่อก่อนอ่ะทำไงคือซี่ลวดอ่อนทำไง แม่งอัดจะอัดทุกซี่เลยเว้ย ถ้ามีตัวขันซี่ลวดนะมันจะเป็นกลมๆหรือเป็นจะอะไรก็ช่างแม่งกัน จับอัดไปหนึ่งรอบทุกซี่เลยหนึ่งรอบทุกซี่ทุกซี่ทุกซี่เลยแม่งก็เหมือนกันหมดอ่ะมันก็จะตึงขึ้น ถ้าคุณมีความรู้จัดการเองเลยแม่งไม่ยากเลยของตรงนี้แต่ผมมีให้นะผมจัดการให้ไปแล้วผมไม่ปล่อยหรอกไปอย่างเงี้ยอย่างวดแฮนด์เฮิร์นแม่งตกปุ๊บจะผมจะขายเงี้ยก็ไม่ใช่ถูกป่ะนั่นแหละผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุด แล้วมีมานะเว้ยมีลูกปืนคอเนี่ยแตก แต่ผมมี spare ไว้อยู่สองอัน เปลี่ยนให้เรียบร้อยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดตอนแรกมานี่ฝืดเลยตอนนี้ ดูดิ ผิวผิว ถามว่ามันแตกได้ไง มันอยู่ที่การอัดและการเล่นของคนเว้ย แต่การเล่นอาจจะไม่มีส่วนเยอะถ้าอัดเป็นนะถ้าอัดแน่นอ่ะอัดแน่นเกินไปลูกปืนก็แตกได้อัดเบาเกินไปมันก็จะทำให้คอมันคอนกึกกึกกึกหลวมได้แต่นี่ดูดิ แน่นปะ เฮียบ้านจะถล่มไอ้สัส <laughs> อ่ะเปลี่ยนให้แล้วลูกปืนคอ ไม่ใช่ลูกปืนเม็ดนะเว้ยมันไม่ใช่ลูกปืนเม็ดมันเป็นมันจะเป็นตลับเลยเป็น integrate อ่ะเข้ากับเข้ากับรูปรูปของ frame เลย เปลี่ยนให้เรียบร้อยราคา หนึ่งพัน บาทจัดไปแล้วดัดแฮนด์ให้เรียบร้อยเหมือนกับของใหม่เป๊ะเอา ถ้าผมไม่บอกอ่ะคุณซื้อไป ก็เหมือนเดิมเล่นปกติไม่บอกเลยว่าก็ไม่รู้เลยว่าแม่งแฮนด์ตกมา โอเคมาสรุปสเปค เฟรม full chromo ความยาว ยี่สิบจุดห้า หลักอาน Pivotal สองชิ้นเป็นเบาะ แล้วก็ปรับเอาเหงี่ยมันปรับองศาได้กึกกึกกึกแฮนด์บาร์นะครับบาร์สูง แปดจุดสองห้า chromoly ปลอกแฮนด์เขาใหม่ๆเลย สองข้างเลยใหม่ๆเลย ชุดคอ integrate เปลี่ยนลูกปืนให้เรียบร้อย ของใหม่เลยไม่ต้องห่วง ตะเกียบ full chromo มีเป๊กแถมให้ยาง สองจุดสี่ ใหญ่ๆอ้วนๆ ขาปั่น full chromo กะโหลก เป็นลูกปืนแบริ่งนะครับบิดบีบีแล้วเรียบร้อยแล้ว ขอบล้อปกติ คอกเก้า คอกเก้าดุมคอกเก้านะครับใบจานน่าจะยี่สิบห้าฟันนะครับต้องไปดูเช็คสเปคอีกทีแต่บอกได้เลยว่าถ้าผมบอกราคาไปไวแน่นอน มาฟังราคา หมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับผมกับคันนี้ FITBIKE BMX นะครับแบรนด์อเมริกาฟังเสียงฟรีฟังเสียงดุม อย่างเฟี้ยวไม่แทบไม่ต้องไปโมเลยลั่นๆเลย อ่ะโอเค ถ้าอย่างไงใครสนใจก็สอบถามได้ในเพจ Low Channel Low Costing นะครับทักมากันว่าเป็นยังไงนู่นนี่นะช่วงนี้ก็จะเห็นผมลงคลิปช็อตแม่งบ่อยหน่อยนึงเพราะว่าแม่ง ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยโควิดแม่งกลัวก็ต้อง รักษาสุขภาพด้วยนะครับแก๊งๆทุกคน รัก love love เนาะโอเค Low Channel ปล่อยของวันนี้ กับ FITBIKE เจอกันนะถ้าชอบก็ทักมา อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บรักเหมือนเดิมแก๊งๆทุกคน bye